ส้มจี๊ดนะคะ ส้มจี๊ดผลไม้ไหว้นะคะ ผลไม้ไหว้ วันนี้วันพระนะคะ ทุกคน มากินผลไม้ไหว้ด้วยกันนะคะ ส้มจี๊ดผลไม้ไหว้นะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาน่ากินมากเลย ลูกเล็กๆ แต่ว่ามีความหวานความหอมในตัวเลยนะคะ ทุกคนนะคะ นะคะ ส้มจี๊ดนะคะ ส้มจี๊ดผลไม้ไหว้ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ทุกคน นะคะ โอ้โห มาดูเลยค่ะทุกคนนะ นะคะ สวยๆงามๆนะคะ ไหว้เสร็จแล้วก็ลามากินนะคะ ผลไม้ไหว้ขอพรให้ท่าน ดูแลปกป้องรักษานะคะ ให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พระอุทิศอันใดจับอะไรต้องอะไรก็ให้ประสบผลสำเร็จนะคะ นึกอะไรก็ให้สมปรารถนากันทุกคนเลยนะคะ นี่เป็นผลไม้ไหว้จาก ปู่จากย่าเรานะคะ ก็ ทุกคนก็ขอพรกันเอานะคะ ขอพรกันเอานะคะ ทุกคนนะคะ หน้าตาน่ากินน่าทานนะคะ อ้าวทำนี่ก็นี่ค่ะ หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ สวย